เลือกม็อบที่จะแปลงร่าง1 2 3
3
3เหรอโอเคโอเคโอเคมาอันต่อไปเลือกอาวุธที่จะใช้1 2 3 1เหรอโอเคโอเคเลือกหมวกที่ต้องใช้1
1
2 3 2เหรอโอเค
2 ใช่
เลือกเสื้อเกราะที่ต้องใช้1 2 3
3
3โอเคอันต่อมาเลือกกางเกง1 2 3
ต้องเป็นอันที่ดีๆ 2
2โอ้ใช้ได้เลยต่อมาเลือกรองเท้า1 2 3โอเคไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เอาต่อมาเลือกอุปกรณ์ในการช่วยเหลือ1
1
2 3โอ้ยโอเคต่อมาเลือกม็อบที่ต้องสู้ด้วย1
1
2 3 2โอเคโอเคโอเคอันต่อมา
2 ดีใช่ไหม
เลือกจำนวน1 2 3
3
3โอ้ยเยี่ยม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 โอเคงั้นมาม็อบที่นายต้องแปลงร่างคือตัวนี้
ตัวอะไรอ่ะเอ้ยตัวอะไรเฮ้ยก็
กบ ส่วนอาวุธที่นายต้องใช้ก็คือดาบเพชรโอเคอันต่อมาเป็นหมวก netherite ส่วนต่อไปเป็นเสื้อเกราะเป็นเสื้อเกราะเพชรนี่ไงเอาไปได้กางเกง netherite เอาไปนายได้รองเท้าเหล็กเอาไปต่อมาเป็นตัวช่วยนะตัวช่วยของนายก็คือแอปเปิลทอง
อุ้ย
เอาละพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอเคแล้วนี่คือ monster ที่นายต้องสู้ด้วยพร้อมยังถ้าพร้อมแล้ว3 2 1สู้ได้
ฮึบจ้าจ้า
จังหวะนี้กบร้อยคอยใจเรียบร้อย้
เย
กบดิวเป็นผู้ชนะ